ร้องเพลงไม่ได้ต่อยมวยนะ แม่เฮียนี่จะสับศอกอยู่แล้วเมื่อกี้ อะไรนะ ยังไงนั่งก่อนนะนั่งนั่งนั่ง นั่งตบมือพี่ๆเราครอบครัวเดียวกัน ครับ ไปสอบมาเมื่อเช้า ผูกเนคไทใช่ไหม จะบอกให้เมื่อเช้าไปสอบมาเนคไทก็ยืมไปต่อ ผ่านไหมไม่รู้แต่ว่าที่จำได้4ข้อคือจำแม่นมากก็เลยออกมาตรวจคำตอบข้างนอกไงเดี๋ยวคุยกับแม่เขาก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยว่ากัน จ้ะขอบคุณครับ เนี่ยวันนี้ไปสอบวิชาพละมา ทีนี้หนูก็ไม่เตรียมข้อมูลเลยเหรอหนูไม่ได้เตรียมทีนี้เสร็จปุ๊บ หนูก็ไปสอบแต่ก็จำได้อยู่4ข้อที่เขาถามเพราะมันสั้นๆนะเนาะ แบบว่าตัวอักษรนี้คืออะไรตัวอักษรนี้คืออะไรมี4ข้อ แล้วก็เลยตอบไป แล้วก็ออกมาเช็คมันต้องถูกสักข้อแหละ ผิดหมดเลย4ข้อ เออ ดีเหมือนกัน พ่วงกับเมื่อกี้คุณแม่ท่านหนึ่งบอกว่าเรียนเก่งๆแล้วลูกต่อโทให้ได้นะ แม่ ตีหนูยังเลือดตาแทบกระเด็นขนาดนี้ โทรพักไว้ก่อนแล้วกัน ไว้มี passion แล้วค่อยว่ากันแต่คงไม่มีหรอก ฮะ มีเหอะเดี๋ยวว่ากันใหม่ เดี๋ยวว่ากันใหม่ ในปี2ปีก็ได้ แต่ว่าปี2ปีให้หนูทรมานมากเลยนะแม่ จ้ะ มาคุณแม่ มา เพลงมาได้เลยนะจ๊ะ